สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโค้งสุดท้ายเด้อจ้า ใบนี้นางฟ้านาคีเด้อจ้าให้เจ็ดสองเจ็ดแปดแปดสองเพิ่นเน้นเจ็ดกับแปดมาเด้อพี่น้อง ห้าแปดสองเก้าห้าสองเจ็ดเจ็ดสองหกเจ็ดเก้า สองห้าสามหกเจ็ดแปดเก้าเด้อจ้าชุดวินเพิ่น เพิ่นเขาดีเด้อพี่น้องใบนี้ ราชนกมีโชคเด้อจ้าเด่นบนสี่หนึ่งหก หกหนึ่งหก หนึ่งหก หกหนึ่ง สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดเด้อจ้า เพิ่นเน้นสี่หนึ่งหกเด้อพี่น้อง หนึ่งหกเพิ่นเน้น ผู้เฒ่าเมืองอุบลรูดศูนย์ เลขฝันเพิ่นว่าหกสามศูนย์สามศูนย์เด้อจ้าวิ่งล่างสี่สามกับสามสองเพิ่นว่า วิ่งล่างรูดสามข้างบนเพิ่นรูดหกเอ้ยข้างบนเพิ่นรูดศูนย์เด้อจ้าข้างล่างเพิ่นรูดสาม ใบนี้วิกสังกะสีเด้อจ้าพ่อใหญ่คำแสนโสดอันธพาล แล้วก็สุชาดาเพิ่นว่าชนกันที่สองเด้อจ้า พ่อใหญ่คำแสนเพิ่น เพิ่นให้สองกับเก้าโสดอันธพาลสองกับสี่ สุชาดาสองกับเจ็ดเด้อจ้า พี่ควายคนโก้เจ็ดศูนย์เม็ดเดียวเจ็ดห้าเจ็ดแปดศูนย์ห้าศูนย์แปด สองเจ็ดศูนย์แปดห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดวิ่งรูดเจ็ดเพิ่นว่า ใบนี้หลวงปู่ชัยเด้อจ้าชุดวัดใจ สามศูนย์ศูนย์ สามศูนย์หนึ่ง สามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่งเด้อจ้าหลวงปู่ชัย โค้งสุดท้าย แอดฟินิคเด้อจ้าถ้าเก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหกจ้า ใบแรกเพิ่นให้หาเด้อพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาสองใบยังสิล่ะใบแรกเก้าใบใบที่สองสามเพิ่นก็ออกเก้าสามเด้อพี่น้องอันนี้ใบแรกเพิ่นให้หาใบที่สองเพิ่นให้เก้าเด้อจ้า แอดคาน วิ่งหนึ่งเพิ่นว่า จักบนหรือล่างพี่น้องเพิ่นบ่ได้บอกมา เพิ่นให้หนึ่งตัวเดียววิ่งหนึ่ง ใบนี้มาตัวคล้าเจ็ดกับหกสามเจ็ดห้าสี่เจ็ดสามสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าหกเด้อจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า